พี่น้องชาวจังหวัดน่านที่เคารพครับ ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายกลายเป็นสถานการณ์คอนเสิร์ต ผมตัดสินใจเริ่มต้นการปราศัยซะเลยดีกว่า นี่เป็นประวัติการ ปราศัยกันในบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าว แต่ไม่มีใครก้าวเดินออกจากสนามเลยแม้แต่คนเดียวจริงๆ ที่รักที่เชียร์เพื่อไทยที่อยากให้กำลังใจชลน่านทรงยศณัฐพงษ์นี่ผมรู้ดีแต่เหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งคือเฝ้านโยบายหมื่นหนึ่งนั่นแหละ บางคนจะปวดฉี่บางคนลูกง่วงนอนจะกลับบ้านเพื่อนก็สะกิดไว้บอกมึงอย่าเพิ่งไปถามว่าทำไมเดี๋ยวมันเอาคืน พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยเขาประกาศแล้ว คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกเปิดเผยตัวเลขแล้ว กระเป๋าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทถึงมือพี่น้องคนไทยอายุตั้งแต่สิบหกปีทุกคนแน่นอนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล จะมีเหตุผลเดียวเท่านั้น ที่กระเป๋าเงินดิจิตอลคนละหมื่นไม่ถึงมือพี่น้องก็คือคนน่านเททิ้งเพื่อไทยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไม่ได้ซึ่งเหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่ามันไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านเด็ดขาด เสียดายเหลือเกินครับที่น่านเนี่ยสสลงได้แค่สามคน เห็นแบบนี้ผมอยากให้ลงได้สักยี่สิบครับ ถามว่าทำไม ก็นี่ไงฐานที่มั่นสำคัญของเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยได้ความเมตตาอุ้มชูจากคนเมืองน่านมาตลอด ที่เลือกเพื่อไทยเพราะที่นี่นะนานส่วนประยุทธ์ที่เขาไม่เลือกเพราะนานครับมันอยู่นานเกินไป แปดปี แล้วก็ยังคิดจะอยู่ต่อ ไม่ใช่แค่สองนะครับผมยืนยันอีกครั้ง ถ้าเขาไปต่อได้เขาชวนสวสองร้อยห้าสิบคนที่ตั้งไว้ แก้กติกา ปลดล็อกนายกแปดปีแน่นอน ดังนั้นตัดปัญหาทุกอย่าง ไม่ต้องให้เกิดความกังวลสงสัยใดๆเพื่อไทยทั้งสองใบให้แลนสไลด์ครับพี่น้องนี่คือหนทางเดียว แบ่งใจไปเลือกพรรคอื่น ได้ประยุทธ์กลับมา หรืออาจจะได้ประวิตรกลับมา เอาไหมเล่า เอาไหมเล่า ดังนั้นเลือกพรรคอื่นไม่ได้เพื่อไทยเต็มเต็ม แล้วจังหวัดน่านคราวนี้ คะแนน เอาแค่ที่หนึ่งทั้งสามเขตที่หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์ไม่พอนะครับน่านนี่ต้องชนะเด็ดขาดให้สมศักดิ์ศรีหัวหน้าพรรคจะได้ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการ ส่งลูกหลานคนเมืองน่านทำหน้าที่ในรัฐบาลเพื่อไทย ส่วนนโยบาย ชัดๆอยู่แล้ว เต็มเต็มเนื้อเนื้อ ไอ้หมื่นหนึ่งนี่แหละครับเรื่องใหญ่ ตั้งแต่วันที่คุณเศรษฐาประกาศนี่ผมเจอชาวบ้านที่ไหนนี่เขาไม่ได้ถามเรื่องอื่นแล้วนะครับ หมื่นหนึ่งนี่จริงหรือเปล่า ให้ยังไงให้เมื่อไหร่ให้กี่คน ก็ให้หมดอย่างที่เขาบอกแต่มีข่าวน่าตกใจเมื่อวานครับเขาบอกว่ากกต.เรียกพรรคเพื่อไทยไปชี้แจง ว่านโยบายหนึ่งหมื่นนี่ทำยังไงเอาเงินมาจากไหนบริหารแบบไหน ชาวบ้านตกใจสิ กลัวว่าฮึกกต.เขาเรียกเดี๋ยวกกต.เขาจะห้ามเดี๋ยวเขาจะหาเรื่องยุบพรรคหรือหาเรื่องไม่ให้นโยบายหนึ่งหมื่นบาททำได้ พี่น้องก็อย่าตกใจเกินไป อย่าตีตนไปก่อนไข้ รู้ได้ยังไงล่ะว่ากกต.เขาจะถามแบบเอาเรื่องเขาจะถามแบบมีปัญหา ดีไม่ดีคุณเศรษฐาไปชี้แจงกกต.ปิดห้องเขาอาจจะแค่ถามว่าให้จริงป่ะ แล้วกกต.ได้ด้วยไหม ผมว่า แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่กกต.ก็ลำบากเต็มทีเหมือนกันนะครับผมว่า ใครๆเขาก็อยากได้ ดังนั้น พี่น้องที่เคารพ ไม่ต้องไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรเพิ่ม แค่เป็นคนไทย อายุสิบหกบวก มีบัตรประชาชน ก็เป็นอันว่าใช้นโยบายนี้ได้ เลือกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลช่วยเพื่อไทยให้แลนสไลด์ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะขอร้องให้พี่น้องช่วยเพิ่มช่วยใช้เงินหมื่นให้หน่อยได้ไหม ขอร้องละ พอมีเวลาไหม พี่น้องครับ บางคนเขาตั้งคำถาม ว่าที่จะให้จ่ายกันเนี่ยรัศมีสี่กิโลเมตรรอบที่อยู่ตามบัตรประชาชน คนเขาบอกว่าเขาไปทำงานกรุงเทพ แต่ทะเบียนบ้านอยู่เวียงสา พ่อแม่อยู่นี่ภูมิลำเนาถิ่นฐานอยู่นี่ ตัวอยู่กรุงเทพถ้าได้หมื่นหนึ่งจะใช้ที่กรุงเทพได้ไหมไม่ได้ อยู่เวียงสาก็ต้องกลับมาใช้เวียงสาบางคนบอกว่าลำบากต้องเดินทางมาประทานโทษเถอะครับมีเงินตั้งหมื่นไม่คิดจะมาทำหมูกระทะเลี้ยงพ่อแม่บ้างหรือยังไง มา happy birthday อีป้ออีแม่บังสี จะเกิดปรากฏการณ์ลูกกตัญญูคืนถิ่นก็คราวนี้แหละครับ ด้วยความเคารพกับบางคนกลับมาบ้านสมัยก่อนกลับมาอยู่บ้านสามวันแล้วตัวเองกลับเข้ากรุงเทพแม่ใช้หนี้ค่าเหล้าขาวอยู่สองเดือนครับ เซ็นรอบรัศมีสี่กิโลเมตรเลย แต่คราวนี้นโยบายของเพื่อไทยเนี่ย ลูกกลับมาบ้านแม่ก็ไม่ต้องอกสั่นขวัญแขวน ว่ามันจะมาเซ็นไว้ให้กูใช้อีกเท่าไหร่กลับมาแล้วบอกแม่เลยล่วงหน้าแม่จ๋าแม่จะกินอะไรลูกกลับมาแล้ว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  ต้องใช้ครับ มีเวลาตั้งหกเดือน ไม่ได้หมายความว่าให้เดี๋ยวนี้ใช้เดี๋ยวนี้แล้วคำว่าหกเดือนก็ไม่ใช่ว่าต้องให้ใช้ทีเดียวหมด ก็ใช้ไปเรื่อยๆทยอยใช้ ใช้ให้มันมีประโยชน์ใช้ให้มันเกิดความสุขใช้ให้มันเกิดพลังในชีวิตแล้วก็เดินหน้าต่อได้ เอาบางคนถามอีก ณัฐวุฒิ แล้วใช้ได้ทุกอย่างไหม ไอ้ถ้าของมีประโยชน์ของกินของจำเป็นเนี่ยใช้ได้ เหล้ายาปลาปิ้งบุหรี่ อบายมุขห้าม เอาไปใช้หนี้ก็ไม่ได้นะครับ เขาให้ซื้อของกินใช้หรือจะวางแผนประกอบกิจการอย่างที่คุณเศรษฐาว่า บางคนถามว่าแต่ในกรณีที่ข้างบ้านรัศมีไม่เกินสี่กิโลเมตรเจ้ามือไฮโลดวงมันตกจริงๆเราจะใช้กระเป๋าเงินดิจิตอลจัดการเจ้ามือให้สิ้นซากได้ไหมไม่ได้ เราไม่ได้ให้ทำเรื่องแบบนั้น รวมความก็คือว่ามาจริง มาชัดมาเต็มแน่ๆแต่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ในกรอบรัศมีสี่กิโลเมตร บางคนบอกบ้านอยู่บนดอย เดินห้าโลแล้วยังมีแต่ไร่ข้าวโพด จะเอาไปซื้ออะไรใครที่ไหนเข้าใจ ถ้าไอ้แบบนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ออกไปแล้ว ว่าเดี๋ยวเขาปรับให้ บางคนบอกว่ากูคงต้องเจรจากับต้นข้าวโพดเพื่อซื้อสั่ง อย่าประชดชีวิตอย่างนั้นครับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยอยู่กับโลกของความเป็นจริงก็จะขยับขยายให้ท่านได้ใช้ได้จ่าย พร้อมหรือยังล่ะประชาชน พร้อมหรือยังประชาชน นี่ต่อไปไปไหนมาไหนนี่เราเป็นคนก็เรียกกันเป็นคนนะถูกอยู่แล้วแต่เพื่อให้มันเกิดความ คึกคักให้มันเกิดความสดชื่นแจ่มใสนอกจากเรียกกันเป็นคนแล้วเรียกกันเป็นหมื่นด้วย นี่หมื่นหนึ่ง ยืนถ่ายรูปนั่นก็หมื่นหนึ่ง ยืนถือดอกไม้นั่นคนละหมื่น มากันหมื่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 นนี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่คนไทยเกือบทั้งประเทศมีหมื่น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  พานทองแท้ชินวัตรลูกชายคนโตของนายกทักษิณจะมีกี่ร้อยกี่พันล้านไม่รู้แต่ว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลกับผมคนละหมื่นเท่ากันละวะ <laughs> นานๆจะได้มีตังเท่ากับเขาสักที บางคนพอมองมาที่ผมแล้วคิดมากว่ามึงไม่ใช่หมื่นละถามว่าทำไมล้าน มันคนละอย่างครับ ล้านนี่ไม่ใช่นโยบาย ล้านนี่เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้า พี่น้องครับ สถานการณ์ในสนามเลือกตั้ง ท่านเชื่อผมได้เลยนะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป รัฐบาล หรือพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม ไม่พูดเรื่องอะไรแล้วนะครับคอยแต่จะค่อนแคะแซะทิมนโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนี่แหละ ประยุทธ์ก็บอกว่ากลัวจะเจ๊ง กลัวจะเสียหาย กลัวบ้านเมืองจะไปต่อไม่ได้คุณประยุทธ์ครับประทานโทษนะครับ ถ้าที่คุณทำมาไม่เรียกว่าชิบหายนี่พรรคเพื่อไทยไม่ได้กลับมาท่วมท้นขนาดนี้แหละครับ แล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงพวกผม ห่วงตัวเองเถอะ แหมพอพรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายนี้เข้า แต่ละคนทำตัวยังกับพุ่มพวงดวงจันทร์ร้องอยู่เพลงเดียวว่าเงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม ไม่มีจะกล้าพูดเลย ก็เขาออกโทรทัศน์คุณเศรษฐาหมอพรหมินทร์และคณะ เขาบอกแล้วว่ามีภาษีส่วนหนึ่งซึ่งปีหน้านี่เขารายงานกันมาแล้วว่าเก็บได้เพิ่มสองแสนกว่าล้าน แล้วก็มีแนวทางที่จะจัดการได้ห้าแสนกว่าล้านลำเลียงถึงพี่น้องแน่ๆคุณประยุทธ์ คุณประวิตร คุณอนุทิน คุณเข้าใจไหมว่าเวลาชาวบ้านเลือกรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่ารัฐบาลนั้นมีเงินไหมเขาดูว่ามีสมองไหมสมองอะมีไหม บางคนมีหัวไว้กันไม่ให้สองหูชนกัน แล้วพอเขาประกาศอะไรดีๆที่ประชาชนต้องการ ก็คอยเสียบคอยทิ่มอย่างที่ว่า อนุทินเนี่ยแม้เรื่องนี้ไม่ใช่ตัวร้ายนะครับตัวดีเลย เขาไปถามเรื่องนโยบายหมื่นหนึ่งพอคุณเศรษฐาประกาศ อนุทินบอก เราก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่เคยมองประชาชนเป็นยาจก คุณอนุทิน คุณประวิตรคุณประยุทธ์ คุณฟังผม พรรคเพื่อไทย ไม่เคยมองประชาชนเป็นยาจก พรรคเพื่อไทยมองประชาชนเป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย และพรรคเพื่อไทยมองประชาชนเป็นผู้ได้รับผลกระทบสูงสุดจากการมีอำนาจของพลเอกประยุทธ์และพวกมาแปดปี ในสายตาพรรคเพื่อไทยประชาชนจึงไม่ใช่ยาจกแต่ในสายตาประชาชนเขาอาจจะมองพวกคุณเป็นชูชกอยู่ก็ได้นะครับ ชูชกที่มันกินทุกอย่าง กินไม่เลือกเรือดำน้ำก็กินเฮลิคอปเตอร์ก็กินรถถังก็กินวัคซีนก็กินงบประมาณก็กินแผ่นดินมันก็จะกิน พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยมา แพทองธารชินวัตร ส่งเสียงมาบอกท่านแล้ว ที่ดินทำกินห้าสิบล้านไร่จะเร่งพิสูจน์สิทธิ์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นธรรม ให้เกษตรกร ครอบครองที่ทำกินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายคราวนี้จะได้มีเอกสารสิทธิ์ แพทองธารประกาศว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันลดราคาทันที เอาหรือไม่เอา เสียดายแพทองธารไม่ได้มาวันนี้เพราะว่าท้องแก่แปดเดือนกว่าๆแต่ผมเห็นคุณแพทองธารอุ้มท้องมาแบบนี้ผมมั่นใจว่าชนะแน่ๆเพราะแปดเดือนกว่าไม่เคยแพ้เลย ขนาดท้องยังไม่แพ้แล้วเลือกตั้งจะแพ้ได้ยังไงชนะแลนสไลด์แน่ๆนี่เรามาเป็นทีมครับ จาตุรนต์ฉายแสง นี่อดีตนักศึกษา ชะตาชีวิตชะตากรรมการต่อสู้ทางการเมือง ต้องหลบลี้หนีเข้าป่า ไปจับอาวุธต่อสู้อยู่ ช่วงเวลาหนึ่ง ก็ในเขตพื้นที่จังหวัดน่าน สุทินคลังแสง เพื่อนรักหมอชลน่าน ก็เป็นดาวสภาในปีต่อเนื่องกันของดีทั้งนั้นครับพรรคเพื่อไทยเอามาให้ ทรงยศรามสูตร ใหม่ที่นี่ แต่เก่าและช่ำชองเชี่ยวชาญ มาจากบ้านเกิดของตัวเอง มาลงสอสอคราวนี้ ก็ทำงานให้คนน่านเป็นสสรัฐบาลได้ทันที ณัฐพงษ์ไอ้น้องชายผมหลายสมัยแล้วที่เป็นสส ใครเอากล้วยมาล่อใครจะเอาอะไรมาให้เท่าไหร่ณัฐพงษ์ไม่เคยไปเพราะคนน่านให้หัวใจกับเขาตลอดเวลามันทิ้งคนน่านไปไม่ได้ แล้วพรรคเพื่อไทยถ้าเป็นรัฐบาลนะครับ นายกจะเป็นใครผมไม่ทราบและกรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคเขาต้องเลือกกัน แต่ว่าถ้าหนึ่งคนเป็นนายก อีกสองคนไม่ได้หนีไม่ได้งอนไม่ได้นอนบ้านนะครับ เขาจะช่วยกันทำงาน เขาจะเดินสายไปทั่วโลก ไปเจรจาเปิดพื้นที่เปิดการค้าหาตลาดใหม่ๆให้กับสินค้าไทย แปดปีที่ผ่านมา ประยุทธ์ไปเจรจาการค้ากับประเทศไหนบ้าง มีให้เกิดความหวังอยู่เรื่องเดียวคือจะเอายางไปขายที่ดาวอังคารแต่สื่อมวลชนตามไปตรวจสอบไม่ได้ ว่าขายไปถึงไหนแล้ว พี่น้องครับ ทีนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย มีบุคลากรที่เขาเขาคอยเอาใจช่วยอยู่ ในต่างประเทศด้วยนะครับ คนระดับโลกนะ ชื่อทักษิณชินวัตรท่านคิดยังไงไม่รู้แต่ผมเชื่อว่านายกทักษิณเอาใจช่วยเพื่อไทยแน่ๆครับ เผลอๆมีตลาดมีแหล่งการค้าการขายดีๆนายกทักษิณก็อาจจะเสนอแนะความเห็นมาที่รัฐบาลเพื่อไทยบ้าง ไอ้รัฐบาลนี้นายกทักษิณก็เคยเสนอความเห็นดีๆหลายอย่างนะครับ แต่ประยุทธ์ทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยิน เพราะแอคไงแอค ถือว่าตัวเองเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งในรุ่นประยุทธ์ ทักษิณก็ได้ที่หนึ่งในรุ่น ทักษิณได้ที่หนึ่งในรุ่น ผมไม่ต้องคิดผมเชื่อนะ แต่ประยุทธ์บอกว่าได้ที่หนึ่งในรุ่นนี่ผมสงสัยว่ารุ่นนั้นนะเข้าสอบกี่คน ผมมาดูไม่เหมือนนะครับ ดังนั้นนี่คือองค์ประกอบนี่คือความพร้อมและไม่ใช่แค่กระเป๋าเงินดิจิตอลหมื่นเดียวแล้วจบกัน ในระหว่างทาง ของวาระรัฐบาลสี่ปี จะเต็มไปด้วยนโยบายสี่ปีหนึ่งสมัยจะเปลี่ยนชีวิตคนไทยไปตลอดกาล เราจะเดินหน้าไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าอนาคตที่ดีกว่าและรัฐบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า พี่น้องครับ ใคร รายได้ครัวเรือนไม่ถึง สองหมื่น เติมให้เต็ม สองหมื่น ทันที ยาเสพติดต้องหมดไปในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ลูกหลานอายุสิบหกได้มาหนึ่งหมื่นต้องไม่เข้าใกล้ยาเสพติดเพราะจะปราบปรามเด็ดขาด กัญชาถ้าจะให้เด็กสูบกันริมถนนได้แบบนี้เอาภูมิใจไทยกลับไปนอนกอดบ้องกัญชาเลย เพราะเพื่อไทยไม่เอาเป็นยาได้เป็นสมุนไพรได้แต่ให้ลูกหลานเมากัญชากันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ได้ พี่น้องที่เคารพรวมความก็คือ ใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคแน่ๆขอเสียงหน่อย ดังๆหมื่นหนึ่งเอาไหม ดังอีก ดังอย่างนี้เอาไปเลยคนละหมื่นเอาไป ยืนตบมือพร้อมเพรียงกันดีเอาไปคนละหมื่นเอาไป ช่วงนี้เห็นหน้าใครไม่ได้ครับแจกหมื่นแจกหมื่นตลอด ไม่ได้แจกเองนะครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาจะมาแจก บางคนน่ะ ยังตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจ ถามว่าตังหงิดเรื่องอะไร ไอ้หมื่นนั้นนะกูก็อยากได้อะ แต่มันอีกตั้งห้าหกเดือน กูกังวลกายห้าร้อยพันในวันสองวันเนี่ย ถ้าเขาเอามาให้ก่อนเนี่ยจะทำยังไง หมื่นหนึ่งเอาไหมครับ แล้วถ้าเขาเอามาให้ก่อนห้าร้อยพันหนึ่งเอาไหม นั่น เห็นเงียบเงียบกะฟาดเรียบเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาให้มันแล้วหัวใจกันไปพี่น้องเพื่อไทยมากระเป๋าเงิน ดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทได้แน่นอนส่วนระหว่างเลือกตั้งถ้าพรรคไหนมาให้ห้าร้อยพันไอ้นั่นถือว่าของแถมครับ แต่ปัญหาก็คือได้ของแถมแล้วต้องกาของจริงด้วยนะครับ ถ้าได้ของแถมไปกาของแถมก็อยู่กับของแถมนั่นแหละครับ พร้อมใจกันอย่างนี้ เชื่อมั่นกันอย่างนี้ สิบสี่พฤษภาคม เข้าคูหากาพรรคเพื่อไทยวันนี้เขาถ่ายทอดสดคนไทยดูกันทั้งประเทศขอพลังเสียงคนน่านยืนยันกับคนไทยหน่อย ยืนยันกับพี่น้องทั่วประเทศหน่อย เลือกไม่เลือก เชียร์ไม่เชียร์ แลนสไลด์ขอบคุณครับ เบอร์ยี่สิบเก้านะพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยณัฐวุฒิใสยเกื้อ